วันนี้ผมจะพาไปดูทุเรียนพันธุ์หนามดำหรือโอฉี่ ไปดูกันครับ ถึงแล้วครับ โอฉี่หนามดำ ปลูกไว้ 20 ต้นครับ อายุ 3 ปีครึ่ง เอามาปลูกตั้งแต่ต้นยังเล็ก สูงประมาณ 30-40 เซนนะฮะ อันนี้สั่งตรงมาจากถิ่นกำเนิดเขาเลยฮะ
Wow.
เบตงยะลาฮะ ใส่กล่องมากันเลย ช่วงปลูกข่าวว่าโลละ 3,000 เนี่ย แพงนะ ลองปลูกดูฮะ ปลูกไว้กิน ดูฮะ ความสูง ผมสูง 170 นะเนี่ย นี่ก็สูงไปนะฮะ 3 ปีกว่า ตอนปลูก 20 ต้น ตอนนี้เหลืออยู่ 18 ต้น ต้นที่ตายต้นแรก ปลูกไว้บนดินจอมปลวก ไปไม่รอดฮะ กี่เดือนกี่เดือนก็ต้นเท่าเดิม พวกนี้ปีนี้ดีหน่อยฮะ ถ้าขยันใส่ปุ๋ยก็จะต้นโตเร็วนะ ต้นโตแบบเห็นเห็นเลยฮะ ถ้าใส่ปุ๋ยต่อเนื่องอ่ะ เดือน 14-15 วันครั้ง 4-5 วันครั้งเนี่ยจะโต ปีนี้เป็นพุ่มเป็นอะไรดูชัดเจนขึ้นเยอะฮะ โอฉี่หนามดำ ต้นเสมอเสมอกัน ต้นนี้ก็ผ่านการตัดแต่งกิ่ง กว่าจะขึ้นพุ่ม มีรอยแตกที่ต้นอีก ผมก็ไม่รู้นะส่วนมากทุเรียนหนามดำกับมูซันคิงกิ่งมันชอบแห้ง รู้สาเหตุ เป็นเพราะอะไร หรือว่าผมปลูกไม่เป็นดูแลไม่เป็นก็ไม่รู้ ไม่อยากโทษนู่นโทษนี่มาก หักได้เลย ก็ใส่ปุ๋ยตามปกติของผมฮะ 2-3 เดือนครั้ง แตกใบแตก ฝนตกก็ปกติต้องแตกใบ นะ20 ต้น อ๋อต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้ปลูกแทนเอานกหยิบมาปลูกแทน โตชื่นใจครับทีนี้ ได้กินแน่ ปลูกไว้แจกครับไม่ได้ปลูกไว้ขายอะ ของพิเศษเอาไว้แจก ไอ้ต้นนี้ตาย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ว่ารากไผ่ก็ไม่เกี่ยว ต้นอื่นใกล้กว่านี้ไม่ตาย อยู่ๆมันก็แห้งขึ้นมา ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน โอฉี่ครับโอฉี่โอฉี่ ยะลา มาเติบโตที่ระยอง คลิปนี้ดูทุเรียนพิเศษครับโอชีอย่างเดียวไม่มีอะไร ข้างๆนี่มูซันคิงมาพร้อมกันมากล่องเดียวกันนะ ต้นเล็กฮะ เลี้ยงโตมาได้ขนาดนี้ก็ ภูมิใจแล้ว นี่มูซันคิง20 ต้นเหมือนกัน พันเบาเหมือนกัน หนามดำกับมูซันคิงพันเบา ใบมันจะ แปลกหน่อย มูซันคิง ใครกำลังจะทำสวน ก็ลองหาซื้อมาปลูกติดสวนบ้างครับ เผื่อวันข้างหน้ามันดี มองคล้ายๆกับ มูซันคิง โอชีเนี่ย ก็ไม่บอกก็ไม่รู้นะ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีนะครับ